น้องจูเนียร์บวกอาร์ตเมืองแสนครับ20 40ส่วนพ้นเข่าฐานนะครับนี่คือทีมงานของ น้องจูเนียร์นะครับหรือว่าอาร์ตเมืองแสนนะครับ จุดอยู่งานบุญประเพณีบุญบั้งไฟบ้านแสงน้อยนะครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ รอรุ้นรอเชียร์รอติดตามนะครับพี่น้องว่าจะดวกหรือไม่รอรุ้นรอเชียร์รอติดตามครับ ถอย
หลายผู้อาจเมืองแสนมาสู่เต็มที่ <laughs> ไปบรรทับผู้ให้ซื้อให้ดังให้ซื้อเสียงดังไกลสาธุเอา
น้องจูเนียร์บวกอาร์ตเมืองแสนครับ20 40ไปลูกไปอย่าหยุดอย่าหยุดลูกอย่าหยุดไปอีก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 ลูกไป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  ไปลูกไป ออกจากฐานโอ้แรงๆนะครับพี่น้องรุนแรงแต่ speed ตั้งโตตั้งลำใดไปอาลาดนะครับลุ้นกันที่ระดับลุ้นกันที่องศาลุ้นกันที่โชคที่หมานครับน้องจูเนียร์บวกอาร์ตเมืองแสนนะครับล่างไปลูกล่างไป
ด่วนบกสแล้ว
ล่างสวยๆล่างงามๆล่างแล้วก็หามังยุงมังเศร้า ล่างไปลูกล่างไป
น้องจูเนียร์
ล่างไปลูก
โนมโตนะครับ
หามังยุงมังเศร้าโยกลูกโยก โยกติดเรียบร้อยเอารอรุ้นกันที่ระดับรอรุ้นกันที่องศา รอลุ้นกันที่โชคที่หมานดวกหรือไม่ติดตามน้องจูเนียร์ บวกอาร์ตเมืองแสนแค่ตะหมานแค่นั้นละเอา
หัวไฟยังบอแยกบอเปิดนะครับตอนนี้
มันเบรกแล้วนะมันเบรกแล้ว
ครับเด้อฝากอาร์ตเมืองแสน
ฝากด้วยครับ
ฝากอาร์ตเมืองแสนครับ
ครับผม
เหลือแต่หมาน
เหลือแต่หมานเหลือแต่หมานเฮา เป็นยังไงครับกับอันอาร์ตเมืองแสนครับ
อันกะคงสิฮู้กันแหละครับอาร์ตเมืองแสนกะของแท้เพิ่นเด้อครับเด้อ